เอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่เออได้
คนดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คนดิ
ด้วยเฮ้ยเฮ้ย ยกยากเฮ้ยเฮ้ยมาก็
นี่มึงมาไล่ควายหรือไงเนี่ย แค่ภาษาบ้านเลยมึงร้องดังกว่านักร้องอีก
เอ้าก็มันอินอ่ะ
ฮะ
มันอิน
เฮ้ยเขาเขาเป็นแขกมาเที่ยวนะเว้ยเสียตังค์ทำไมร้องไม่ได้เหรอ
เออมาพูดอย่างนี้ได้ไงใส่ลมได้ไง
ก็ร้องให้มันเบาๆสิมันมีมารยาทหน่อยนักร้องอะให้เกียรติศิลปินกันบ้าง
ก็ดูก็รู้ว่าลิปซิงค์เมื่อกี้
เออตลก
เออ
เสียงแห้งอะทำไมล่ะ
นี่ ไอ้หงไปถึงพี่แจ๊คเขา
ไอ้หง
เฮ้ยตายแล้วนักร้องทำไมไม่ร้องสดวะมาร้องซิงค์ทำไมวะ
เออ ร้องสดได้ไหมเนี่ย
งานมันเยอะเสียงมันแห้งก็เปิดซิงเพลงสองเพลงเดี๋ยวหลังๆก็ร้องต่อ
โอ้ยเสียตังค์มาดูมาซิงค์อ่ะใช่ป่ะ
เออไม่เหมือนในทีวีเลยทีวีสวยกว่านี้อีก แต่งสายฝอนี่ไม่เหมือนเหมือนเลย